Nadia Family.
สวัสดีค่ะ พบกับช่อง
Nadia Family.
Nadia Family ค่ะ แม่กับนาเดียเพิ่งกลับมาจากซื้อของนะคะ วันนี้เราจะทำเมนูอะไรกันคะ หมูกระทะพูดสิลูก หมูกระทะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ
น้ำลายหอย
ข้าวนะ
นาเดียมากินข้าวลูก
เอาคนนะเด็กอยากจะกินข้าว จะกินข้าวด้วย ปล่อย Langsam. Boing, boing.
นาเดียเอาหมูไหม มีไหม
Bist du eine Katze? Hm?
อร่อยไหมยายกินด้วย
Bin eine Katze.
เย่
<laughs>
กินมือฉมับเอาหวา
อืมอร่อย
ตักค่ะ อื
อืม
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอะไรอ่ะยายกิน ยายกินหน่อยค่ะ
แต่ก็กินดี
ยายกินด้วย
เดี๋ยวนาเดียกินหมูตักสิกินเดี๋ยวมาจะตบมือให้เดี๋ยวมาให้กินเอฟเฟ ยำค่ะ
ๆคำหนึ่ง
อือหือเอาใส่ปาก
อร่อยมากๆ
หยาค่ะกินเลยค่ะเอาเลยโซ่
เดี๋ยวต้องกินไก่นี่เดี๋ยว
อืม
ให้มันสุกก่อน
ยิ้มหวานสิ ยิ้มหวาน
พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ
บ๊ายบายค่ะ